สวัสดีครับผมเพื่อนสมาชิกทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้มารีวิวในส่วนของตัว Hamhart CB-8 นะครับผมจะเป็นรุ่นนี้นะ CB-8 นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับตัวสีแดง นะครับผม สังเกตที่ตัวกล่องนะจะมีทั้งหมด3รุ่นไม่ใช่ว่า มันอยู่ในกล่อง3รุ่นนะครับ นะเป็นแพ็กเกจที่ใช้ร่วมกันนะครับก็เป็นกล่องนะครับกล่องสินค้าเนี่ยเขาใช้ร่วมกัน3รุ่นนะครับก็ มันจะมีติ๊กตรงนี้นะครับซึ่งปกตินะครับเดี๋ยวมันจะมีติ๊กตรงนี้ว่าตัวกล่องตัวนี้บรรจุรุ่นไหนไว้นะครับปกติจะมีติ๊กตรงนี้นะครับเป็น CB-8 นะครับผม เดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องนะครับว่าภายในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับตัว Hamhart CB-8 นะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับก็จะมีตัวคู่มือนะครับผม คู่มือเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยนะครับลูกค้า ภาษาไทยเดี๋ยว ลูกค้าที่ขี้เกียจอ่านคู่มือนะครับเราก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับลูกค้าคลิปวิดีโอการใช้งานเนี่ยนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับอย่างละเอียดเลยเนี่ยเป็นลิงก์วิดีโอให้นะครับลูกค้าที่สั่งไปแล้วแล้วก็ ขอลิงก์ได้เลยนะครับขอลิงก์กับทีมงานทางไลน์หรือทางข้อความเพจข้อความ อินบ็อกซ์เพจได้เลยนะครับก็จะมี รีวิวในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยทั้งหมดเลยอย่างละเอียดเลยนะครับให้ นะครับก็จะมีตัวสายกาดยางนะครับสายกาดยางก็จะเป็นสายกาดหางหนู นะครับลักษณะแบบนี้ถามว่าแข็งไหมนะครับก็ แข็งพอตัวอยู่นะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้ หน้ากล่องเนี่ยเขาตีมาเป็น IP67 หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ เขาจะบอกว่ากันน้ำนะครับกันน้ำ IP67 นะครับแต่ ในกรณีที่ ฝนตกหรือฝุ่นละอองอะไรประมาณนี้นะครับเท่านั้นนะครับอย่าไปจุ่มอย่าไปอะไรนะเพราะว่าปกติแล้ว การใช้งานจริงๆเราก็ไม่ได้ไปดำน้ำคุยวอกันนะครับก็แนะนำนะครับกรณีที่ลูกค้าใช้งานก็ลุยฝนอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่หลังจากที่เราลุยมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาสะบัดสะบัดแล้วก็เช็ด สะบัดสะบัดเป่าให้มันแห้งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแนะนำนะครับกรณีที่เราตากฝนอยู่นะครับหรือว่าเครื่องโดนน้ำเนี่ยอย่าไปกดปุ่มนะครับผมอย่าไปกดปุ่มนะครับเพราะว่า เท่าที่เราเช็คมาแล้วเนี่ยนะครับเราเทสมานะครับหรือว่าเราดูสภาพตัวเครื่องแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรากดลงไปปุ๊บเนี่ยตัวน้ำเนี่ยจะเข้า ภายในตรงหน้าจอภายในได้ นะแต่มันไม่ได้ทำอะไรเสียหายตัวเครื่องนะมันจะเข้าไปตรงขอบ จอด้านนอกนะครับจอด้านนอกนะครับมันจะเข้าไปตรงนี้ได้ นะครับทีนี้มันก็จะขึ้นเป็นไอน้ำนะครับมันก็จะทำให้ลูกค้ารำคาญตาหรือไม่สบายใจ นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไปสร้างความเสียหายอะไรให้กับตัวเครื่องเพราะว่าด้านในเนี่ยตัวเครื่องมันเขาจะมีซีลกันน้ำอีกทีหนึ่ง นะครับก็เลยแนะนำว่าเวลาตากฝนหรืออะไรพวกนี้นะครับเราลุยน้ำมาเนี่ยเราอย่าพยายามไปกดปุ่ม keypad ด้านหน้านะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะเข้าแต่ตรงนี้ก็ยังกดได้ปกติ นะครับผมยังกดคุยวิทยุอะไรได้ปกติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ย นะฮะ เวลาเราจะลุยฝนหรือว่าเราประกอบตัวเครื่องนะครับให้ หมุนสายกาดเนี่ยให้แน่นนะครับหมุนสายกาดให้แน่นแบบตึงๆมือนะครับไม่ใช่ว่าแน่นจน เกลียวรูดนะครับ เอาแค่ตึงๆมือแล้วก็ประมาณว่าเราคิดว่ามันแน่นแล้วนะครับบางคนไปหมุนแบบหลวมๆอะไรเงี้ยนะครับน้ำมันอาจซึมเข้าตรงขั้วได้นะครับ โอเคนะครับในส่วนของการกันน้ำแล้วก็ตัวแบตเตอรี่มาดูแบตเตอรี่ให้มากี่มิลลิแอมปุ๊บ 2,000 มิลลิแอมอันนี้ผม discharge ดูแล้วนะ discharge ดูแล้วตกอยู่ประมาณ 1,897 ก็ถือว่า เต็มนะครับก็ถือว่าเต็มนะครับ เพราะว่า 1,897 เนี่ย นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันค้างอาจจะมีความจุที่ค้างอยู่นะครับ ไม่เกินประมาณ100กว่าหรือ200นะครับมันก็มาบวกลบคูณหารแล้วก็เต็มนะครับหรือไม่เกินนิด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 หน่อยๆนะครับเพราะว่าตัวเครื่อง discharge แบตเตอรี่เนี่ยมัน discharge ออกไปมันก็ ไม่หมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องเหลือแบตเตอรี่ไว้เพื่อที่จะ อยู่ในความจุรักษาแบตเตอรี่นะครับมันก็จะเหลือไว้ประมาณ100ถึง200มิลลิแอมนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็เลย discharge ออกไม่ได้หมดนะครับทีนี้พอเรา charger เข้าไปใหม่นะมันก็เลยได้แค่ 1,890 กว่า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับตัวนี้เต็มแน่นอนนะครับผมแบตเตอรี่ความจุเต็มแน่นอนนะฮะ นะครับ มาดูตัวแท่นตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวคลิปหลัง คลิปหลังก็จะเป็นในลักษณะของ ตัวสไลด์เข้าด้านหลังของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็จะถามว่ามันแข็งแรงทนทานไหมนะครับโดยรวมแล้วถ้ามองภาพเนี่ยถ้าตรงนี้เป็นเหล็กแล้วก็ตัวคลิปหลังตรงช่วงนี้เป็นเหล็ก หรือว่าตรงนี้เป็นโลหะผมว่ามันน่าจะแข็งแรงแต่ตัวนี้มันเป็นพลาสติกหมดเลย นะครับก็ถามว่ามันโอเคไหม มันก็โอเคพอสมควรของมันนะครับ มันคงไม่โอเคถึงในระดับที่แบบมั่นคงถาวรเลยเพราะว่ามันเป็นพลาสติกหมดถ้าเราไปงัดจริงๆเนี่ยแตกแน่ๆนะครับแตกแน่ๆถ้าเราไปงัดจริงๆนะครับ นะก็มีตัวไหนอีกแล้วก็ ตัวแท่นชาร์จนะแท่นชาร์จเต็มตัดนะครับตัวนี้ แท่นชาร์จเต็มตัดก็ไม่มีอะไรมากครับแท่นชาร์จก็แค่วางชาร์จแบตเตอรี่เหมือนวิทยุสื่อสารทั่วไป นะครับก็เวลาแบตเตอรี่เต็มมันก็จะเป็นสีเขียวแบตเตอรี่ชาร์จก็จะเป็นสีแดง นะครับมาทีนี้ก็เดี๋ยวเก็บ ตัวอุปกรณ์ไว้ก่อน ปึ๊บ เราก็จะมาดูในส่วนของ ตัวเครื่องกันนะครับว่า เปิดเครื่องอะไรยังไง ลักษณะของหน้าจอเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับขนาดของตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่าไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่นะความสูงก็อยู่ประมาณ10 เซนนะครับลูกค้า ความสูง อยู่ประมาณ10 เซนก็อยู่ประมาณนี้นะฝ่ามือนึงไม่เต็มฝ่ามือพอดี นะถ้าเราจับทางขวางก็เต็มฝ่ามือพอดีนะครับ ก็ถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะครับลูกค้า ครับสายกาดเป็นแบบเกลียวเราจะ ใส่สายกาดสไลด์อะไรได้ไหมได้ครับได้นะแต่เราต้องมีขั้วแปลงแล้วก็สั่งซื้อขั้วแปลงไปด้วย นะครับในกล่องเขาไม่ได้แถมขั้วแปลง นะครับมันก็เลย ต้องซื้อเพิ่มนะครับหรือว่าต้องซื้อแยกนั่นเอง นะครับ จะใช้เป็นขั้วแปลงตัวผู้นะครับลูกค้าผมไม่ได้เตรียมขึ้นมานะครับขั้วแปลงผมไม่ได้เตรียมขึ้นมามันจะต้องใช้ขั้วแปลงเป็นขั้วแปลงตัวผู้ นะครับมาทีนี้ก็มาอยู่ในส่วนของ เปิดเครื่องก็ใส่แบตเตอรี่จากด้านล่างมันจะมีล็อก นะครับล็อกของมันตรงนี้นะครับด้านล่าง นะเราก็กดเข้าไปเลยปั๊บ นะครับ ตอน นี้ผมเปิดไปแล้วนะเครื่องไม่ได้ปิด
Power on.
ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับส่วนลูกบิดตรงนี้เนี่ยลูกค้าถามกันมาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วก็อธิบายไปนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะ
Power on.
เปิดเครื่องขึ้นมานะครับก็จะแสดงเป็นหน้าจอ2ช่องนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีช่องใช้งาน160ช่องนะครับในส่วนของตัว ย่านความถี่ที่เขาเมมไว้ให้นะครับในย่านความถี่ที่ได้รับอนุญาตคือเป็น245ถึง246.9875นะครับก็จะเป็น160ช่อง ปุ่มด้านบนเนี่ยลูกบิดด้านบนเนี่ยเวลาเราหมุนนะครับมันก็จะเลื่อนไปแบบนี้นะครับเลื่อนช่อง
7, 70, 70, 80, 80, 80,
เห็นไหมฮะ
2.
นะครับ ก็จะ เป็นตัวเลื่อน นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแต่ถ้าเรากดฟังก์ชันนะครับกดฟังก์ชันปุ๊บเข้าไป
83. Squelch.
เวลาเรามาหมุนนะครับมันก็จะเป็นการ
Receive, transmit, set.
เปลี่ยน ฟังก์ชันไปเรื่อยๆ
Power,
นะครับ
scan, add name, to channel, name.
เห็นไหมฮะ ก็หน้าที่ของมันก็อันเดียวกันกับปุ่มกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นนะครับเห็นไหม เนี่ยครับ
Band, width, channel, name.
หน้าที่เดียวกันเลยเพียงแต่ว่า เวลาเราหมุนอะไรพวกนี้เวลาเราหมุนช่องความจำใช่ไหมครับเวลาเราออกมาช่องความจำแบบนี้ใช่ไหม เห็นไหมฮะมันอยู่ที่83ใช่ไหมเราก็หมุนเอาอย่างนี้ก็ได้ แทนที่เราจะไปกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้มันตึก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 เราก็หมุนปื๊ดไปเลยมันจะเร็วเห็นไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่า
88. 98.
มันจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าบางทีเราก็กดช่องได้เลยอย่างตัวนี้จะไปช่อง160นะครับก็กดได้เลย 1 6
1, 6,
0 เห็นไหมไม่ต้องไปหมุนอะไรให้มัน
0.
ยุ่งยากนะครับแต่ตัวนี้คือเขาทำมาเพื่อที่ให้ช่องให้ตัวเครื่องแล้วมันดูแล้ว smart นะครับแล้วก็ ดูสวยงามนะครับมีลูกบิด2อันมีปุ่ม dial มีอะไรพวกนี้นะ ดูแล้วก็โอเคนะก็ เป็นวิทยุสื่อสารดีนะครับ ดูแล้วมันก็ smart ดีนะมี2ลูกบิดนะครับ ก็ด้านข้างตรงนี้ก็เวลาเราจะเสียบหูฟังนะครับเราก็ หมุนน็อตตัวนี้ออก2อันนะครับแต่ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเวลาที่เราเสียบหูฟังมันจะไม่กันน้ำนะเพราะว่าเราถอดไอ้ตัวนี้ออกซีลยางมันจะอยู่ด้านรอบตรงนี้นะครับน้ำ จะเข้าตรงนี้เวลาที่เราใช้หูฟัง เราก็ไม่ต้องไปลุยน้ำกันก็พอ นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมมั่นใจนะครับลูกค้าไม่ค่อยเอาไปลุยน้ำกันหรอกนะครับฝนตกไม่มีใครไปยืนถือวิทยุตากฝนแน่ๆเพราะแต่ละคนน่าจะกลัว ฟ้าผ่านะครับโอเค ในส่วนของหน้าจอเห็นไหมฮะแสดง สองช่อง นะแสดง2ช่อง เดี๋ยวก็จะมีลูกค้าถามก็มีว่าเอ๊ะมันไปย่านเครื่องดำได้ไหมตัวนี้นะครับผมได้โปรแกรมไว้แล้วนะ โปรแกรม เพื่อที่จะให้มันไปย่านเครื่องดำเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมโปรแกรมตัวนี้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวลองดูนะ
Frequency mode. 1 4 4 0 0 0.
ไปได้นะผมโปรแกรมไว้ละ นี่นะครับไปได้นะลูกค้า
1 5 5 4 7.
ไปได้นะครับไปได้นะโอเค นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของการ โปรแกรมไปเครื่องดำก็สามารถไปได้แล้วก็รับได้ส่งได้นะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะเป็น EP 2เนี่ยจะวัดกำลังส่งในส่วนของแต่ละย่านความถี่ให้ดูนะครับผม dimension ของตัวเครื่องนะครับโดยรวมก็ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าสวยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปลดล็อกนะครับแบตเตอรี่เนี่ย2อันนะครับ ด้านบนตัวเครื่องก็จะมีไฟ นะสถานะ รับส่งนะครับรับสีเขียว นะครับ ส่งก็จะเป็นสีแดง แบบนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะมีปุ่มไว้เปิด ไฟแล้วก็ อะไรนะ เปิดไฟตัวนี้มันจะเป็นปุ่มคล้ายๆอะไรนะที่เป็น emergency อะไรพวกนี้นะครับ กดแล้วมันจะเป็นสีแดงนะ เนี่ยลองเลื่อนลงมาปุ๊บ เนี่ย มันจะมีสัญญาณออก นะครับ ก็ โดยรวมในส่วนของตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า เป็นเครื่องที่ขนาด
ของรถพุทธิบางกรวยเปลี่ยน
เล็กพอสมควรแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบานะ นี่นะครับ
รถที่บางกรวยเลขไมล์ 141313202ผู้ป่วยภายใน90007
เสียงดังนะครับ เสียงดังพอสมควรเลยนะครับเพราะลำโพงเนี่ยน่าจะเป็นลำโพง1วัตต์นะครับ 1,000 มิลลิวัตต์ นะครับก็เสียงดังนะครับ นะครับโดยรวมนะครับตัว เครื่อง Dimension กำลังพอดีมือเลย นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของตัว CB-8 นะครับ
อาคลองหลวงสุภชีปทุม
เป็นเครื่องมีทะเบียนนะครับ เป็นเครื่องมีทะเบียนลูกค้าสามารถที่จะ
อาคลองหลวงสุภชีปทุม
ขออนุญาตได้เลยนะครับในย่านความถี่
อาคลองหลวงสุภชีปทุม
245 ถึง 246.9875 เมกะเฮิรตซ์160 ช่อง นะครับตัวเครื่องก็สามารถที่จะเมมเพิ่มได้เป็น
สุภชีปทุมแจ้งถึงอาสาสมัครใดใกล้เคียงความคอนโดใกล้มกรุงเทพ
200 ช่องได้นะครับผม
ผู้ป่วยขอความช่วยเหลือหน่วยงานใดว15
นี่นะครับ
6สุภชีปทุม
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่สนใจในส่วนของเครื่องแดง นะครับ
เพชรหมายเลขว่า 13 098
ที่ standby เฝ้าฟังได้ 2 ช่องนะครับ ก็
259 5987
แนะนำเป็นรุ่นนี้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ
098
ในส่วนของตัว Ham Hard CB8
259 5987
นะครับผม สำหรับคลิปนี้ EP 1 นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ EP 2 ในส่วนของการ
ทราบ สุภชีปทุมแจ้งถึงอาสาสมัครใดใกล้เคียง
วัดกำลังส่งในแต่ละย่านความถี่นะครับผม
ไฟแดงวัดมูล
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ของ5 ธัญบุรีว40 บาทเจ็บเนี่ย